วันที่ 11 มีนา 67 เป็นรังแรกของการเริ่มเอาผึ้ง <laughs> รังแรก เพราะว่าฮังอยู่มาโดนแล้ว เอาไว้โดนบ่ได้ เดี๋ยวสิฮ้าง เดี๋ยวไป ใกล้สิไปแล้วนี่ อยู่มาสิเป็นปีแล้ว บ่มีสร้างนางพญาจักโตเลย บ่เห็นจักหลอด เพราะว่าผึ้งฮังนี้บ่มักสร้าง <laughs> โรงใหญ่ โรงฮังใหญ่พอสมควร มาเบิ่งกัน ฮังใหญ่พอสมควรนี่ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า เก้าชั้น เก้าฐาน ดูรังแรกของปีนี้ รังแรก รังแรกของปีนี้ ไปเบิ่งนำกัน เริ่มสตาร์ท จะเริ่มเอาไปเรื่อยๆ แล้ว ได้อยู่ก็เอาไป อันใดบ่อยู่ก็บ่เอา เริ่มเก็บสะสม เก็บสะสมไปเรื่อยๆ เหลียวเบิ่งน้ำคือสิบ่หลายปานใดวะ ผสมอยู่โดน อันนี้ผสมอยู่โดน แม่ก็หลายพอสมควร ฮังก็ใหญ่พอสมควร นี่เป็นรังแรก อ่ะ จบรายงาน บัดน้ำได้ส่ำใดค่อยว่ากันทีหลัง อ่ะ แค่นี้ก่อน ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป